มายังเออมาแล้ว เอาวิดีโอยังเป็นรูปวิดีโอยังอ่ะ
อ่าวิดีโอแล้ว
เช้านี้
ไม่ต้องจะพูดเอง
ที่โรงแรมครับ
สวัสดีครับ
มากินอาหารเช้ากัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ ดักกี้ตักกี้ Channel วันนี้เช้าวันที่ วันที่เท่าไหร่วะ เช้าวันที่สิบสามตอนนี้เราก็อยู่ที่
สิบสาม
เดี๋ยวนะครับผมให้ดูบรรยากาศหน้าโรงแรมก่อน นี่ตอนนี้บรรยากาศหน้าโรงแรม เออตอนนี้บรรยากาศหน้าโรงแรม วันนี้เราพักที่ตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลก เป็นโรงแรมบ้านเล็กที่สามนะครับ อ่าอยู่ติดวัดพระพุทธชินราช ห้องพักสบายนะครับ มีราคาคืนละ ห้าร้อย ห้าร้อยกับเจ็ดร้อยบาท บรรยากาศสบายๆ ตอนนี้เราก็จะมาทานอาหารเช้า อ่า ราคาเจ็ดร้อย ราคาเจ็ดร้อยบาท จะมีอาหารเช้าให้เรานะครับ ที่จอดรถสบายกว้างขวาง
แล้วนมไหนมัน
อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณข้างใน อ่า นี่ ใช่จะมีบริเวณ อาหารเช้าฟรีนะครับอันนี้ นี่บริเวณมีการอาหารเช้า ฟรี มีขนมปังมีกาแฟมีข้าวต้มนะครับ ต้มร้อนๆเลยเช้าๆนะครับ โรงแรมสะอาด ราคาไม่แพง นี่คือบริเวณทางเข้านะครับ คืนนี้เราพักชั้นหนึ่งนะครับ คนไม่พลุกพล่านครับช่วงนี้โควิด นะครับจะมีมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยเรียบร้อย นะครับ นี่ ตักกี้เรานั่งทานอาหารอยู่นะครับตอนนี้ อาหารเช้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ อันดับแรก ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูพูนๆครับพี่น้อง นี่ ข้าวต้มเสร็จแล้วก็
อร่อย
นี่ ขนมปังแล้วแต่เราจะทาแยมหรือว่าเราจะ ทาเนยนะครับ แล้วก็ผลไม้ล้างปาก สำหรับผมนะครับต้องกาแฟดำ แก้วที่สอง เมื่อคืนนอนหลับสบายมากนอนชาร์จแบตตั้งแต่ ชาร์จแบตตั้งแต่ ผมนอนสามทุ่มครึ่งดักกี้นอนสี่ทุ่ม
อร่อยครับรับรองครับ
จัดน้ำแก๊กฮวยไปหนึ่งแบน เอ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหนอยากจะมาแนะนำเลยครับราคาถูก สะอาดเงียบสงบ
เลือกได้สองราคาห้าร้อยกับเจ็ดร้อยนะครับ อาหารเช้าบุฟเฟ่ฟรี ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้ว อากาศไม่เย็นเท่าไหร่ผมว่าน่าจะอยู่สักยี่สิบห้าองศา ประมาณยี่สิบห้าองศา โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตทานอาหารเช้าก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราพาเพื่อนๆเดินมาบริเวณ ด้านหน้าวัดราชบูรณะนะครับ นี่ แล้วเรากำลังจะเดินไปวัดพระพุทธชินราชนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศยังไม่เย็นมาก นี่นะครับ นี่คือ บริเวณ ฝั่งวัดนางพญานะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เราจะพาเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าโรงแรมที่เราพักนี่อยู่ อยู่เหมือนกับอยู่ติดกับบริเวณวัดเลยนะครับ หลังชนกันกับบริเวณวัดเลย นี่ก็จะเป็นเจดีย์เก่า ปีเช้าๆนะครับมาวัดไม่ร้อนมาก ที่เห็นไกลๆคือศาลจังหวัดพิษณุโลก ใหญ่ตะการตามากนะครับ นี่ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่าน ซึ่งไหลผ่านจังหวัดพิษณุโลก นี่เราก็จะเดินเข้าตัว วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็ด เข้าฝั่งนี้ ถ่ายรูปป่ะ อ่า ครับ วางรถ นี่นะครับ เราถึงบริเวณหน้า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะครับ อ่ารายการ กินแดกกับตั๊กกี้ตั๊กกี้ ยังไม่มีชื่อช่องยังเป็นทางการ เอออุปกรณ์พร้อม นี่อุปกรณ์พร้อม
อากาศกำลังดีเลยไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเย็น
นี่เราก็พาเพื่อนๆมาหน้า บริเวณหน้าวัดนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญกันแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศนะครับ ไปลุยครับ มันฝั่งเข้าได้มันตรงข้ามกับวัดนางพญานางพญาอยู่ขวามือไง
โอ้รถนี่สวยจัง รถโรงเรียนเหรอ
รถขายกาแฟ เอาแล้วโรงเรียนนะเก็บอยู่ <laughs> โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล อันนี้เจ็บเลยนะครับแต่ว่าเขามาขายกาแฟไม่เลย Coffee and Bakery อ่าฝั่งขวามือผมเนี่ยจะเป็นวัดนางพญา ฝั่งซ้ายมือจะเป็นวัดพระพุทธชินราชนะครับ กั้นกลางด้วยถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป อ่ากราบพระพุทธชินราชก่อนแล้วก็จะมากราบ ฝั่งวัดนางพญา นะครับ บรรยากาศเช้าๆครับไม่ร้อน ตอนนี้ฝั่งวัดนางพญาน่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ ใช้คำพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะ อ๋อเขายังไม่เปิดให้กราบ ด้านในนะครับ นี่คือ วัดนางพญา
นะเข้าอุโบสถก่อนได้ปะ
เดี๋ยวไปถ่ายป้ายหน้าวัดก่อนแป๊บนึง
เนี่ย อ๋อเข้าตรงนี้ได้ไหมครับ
พระพุทธเจ้า นี่คือบริเวณทางเข้าวัดนางพญา
ยังยัง
เดี๋ยวเราจะถ่าย ป้ายหน้าวัดนางพญาครับอยู่ฝั่งตรงข้ามมาเลยครับ วัดพระพุทธชินราชแล้วก็วัดนางพญา นี่ไม่ใช่มีเฉพาะอยุธยานะครับ ตุ๊กตุ๊กกบ เออ สีเขียวสดใสเลย คลาสสิกมาก เออเหมือนอยุธยาเลยสามร้อย สามล้อกบ อ่านี่ดูพี่เขาใส่พระก่อน แน่นอนเลย นี่ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ วัดนางพญาอยู่ฝั่งนี้ <coughs> ถ้าใครเป็นเซียนพระนะครับชุดเบญจภาคีต้องมีวัดต้องมีพระสมเด็จนางพญาอยู่ในชุดเบญจภาคี เดี๋ยวผมจะพาเขาไปกราบสักการะที่วัดพระพุทธชินราชก่อน ดักกี้เดินนำแล้ว นี่บริเวณวัด ผมว่าติดเรียกชื่อวัดพระพุทธชินราชนะฮะ เช้ารถยังไม่เยอะมาก ไปเราไปไหว้ในพระอุโบสถก่อน อุโบสถหลังไหนครับ
เขาเปิดยังอ่ะเจ็ดโมงเปล่าเนี่ยหลัง
อุ๊ย
นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
นี่ครับบริเวณวัด
เนี่ย เดินเข้ามาใกล้ๆกว่า
ห้องน้ำใหญ่โตมาก วันนี้เป็นรถโรงเรียนจะมาเยอะมากเลยนะครับ รถโรงเรียนจะมาเยอะมาก มีน้องๆมาที่วัดเยอะ มาเยอะเลยน้องๆน้องเยอะเลยบริเวณซ้ายนี่ก็จำหน่ายพวกวัตถุมงคลของวัด ว่าเราอาจจะมาเช้านะครับ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มา อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปบริเวณด้านใน เข้าได้สองด้านเมื่อกี้เราเข้าด้านข้างนี่เป็นฝั่งประตูด้านหน้า ฝั่งประตูด้านหน้า
มาเช็คอินก่อน
นะครับ ด้านหน้าก็จะ ผ่านเข้า จุดคัดกรอง
ท่านใดที่มาถึงลงทะเบียนหนึ่งท่าน
เป็นลงทะเบียนให้ผมด้วย
ติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ
อ่า มีการ ตรวจวัด
ท่านใดที่มาถึงลงทะเบียนหนึ่งท่าน ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์
นี่แล้วก็
แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ
จะลงทะเบียนมาหลายคนลงทะเบียนคนเดียวถ้าเป็นกวนเดียวกันนะครับ
หนึ่งท่าน ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ ท่านใดที่มาถึงลงทะเบียนหนึ่งท่าน ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ
อ่า แล้วเราก็มารับสติกเกอร์
ท่านใดที่มาถึงลงทะเบียนหนึ่งท่าน ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ
นี่เป็นสติกเกอร์
ท่านใดที่มาถึง
มาแปะสติ๊กเกอร์ฮะ
ลงทะเบียนหนึ่งท่าน
โอเค
ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ ท่านใดที่มาถึงลงทะเบียนหนึ่งท่าน ที่เหลือติดสติ๊กเกอร์แล้วเดินเข้าด้านในเลยครับ
เนี่ย มานี่เดี๋ยวมา
ท่านใดที่มาถึง
อ่าเรามีสติกเกอร์แล้ว
ไปเข้าพื้นที่ได้ติดสติ๊กเกอร์เสร็จ
กล้องพร้อม
ตอนนี้แผนกเข้าวัตถุมงคลเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เริ่มจัดเตรียมเพราะเราจะมาตอนเช้าตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละบูธทีละบูธเลยนะครับ วัตถุมงคลของวัดหลวงพ่อเพราะว่าผมมากับเซียนพระชื่อดังวันนี้ เซียนดัก หรือว่าดักแหลมสิงห์นะครับฉายาในวงการพระ อ่า
ออกทุกปีเลย
นี่
ไปเราประกาศเข้ามาทำงานหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนิดๆก่อนช่วงคนไม่เยอะ
ถ่ายถ่าย ถ่ายวัตถุมงคลในตู้อะไรนะ
อืม แล้วก็จะมีพวก ผ้ายันของหลวงพ่อ เจ้าหน้าที่เพิ่งจะเริ่มมานะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีเจ้าหน้าที่ ผมไม่แน่ใจวันนี้มีงาน มีงาน อะไรหรือเปล่า โอ้วันนี้เราอาจจะมา โชคดีนะมีงานผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไรด้านหน้า พระอุโบสถ จะมี จะมีการตั้ง ของเส้นไหว้นะครับ อ่าจะมีการจัดเตรียมสถานที่
นมัสการ ร้อยหนึ่งสองสาม นมัสการพระคุณเจ้า
นี่คือบริเวณด้านหน้า
แล้วก็เรียนไปยังท่านพี่น้องท่านผู้มีเกียรติศรัทธาสาธุชน
พระอุโบสถ พระพุทธ
ที่เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมานมัสการองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชในภาคเช้าวันนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์
อ๋อ
ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ในทางโหราศาสตร์โหราจารย์ก็ถือว่าเป็นวันอธิบดี เป็นวันที่มีดิถีมงคลการ ในการเข้านมัสการองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชในวันนี้ ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ก็ขอกราบประทานอภัยไปยังท่านพี่น้องศรัทธาสาธุชนที่เคารพทุกท่าน ที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในพระวิหารได้ดังเช่นปกติที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาสู่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะภายในพระวิหารพระพุทธชินราช ทางวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชได้ใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกปูชนียมงคลวัตถุของวัด นะ ซึ่งประกอบพิธีมาสองวันเมื่อวานนี้เป็นวันธงชัยก็หนึ่งวันวันนี้เป็นวันที่สองก็จะเริ่มพิธีในเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา นะครับเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีเป็นพระวิโทแห่งฤกษ์ จะได้ประกอบพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์อัญเชิญเทพเทวดาอารักษ์ ที่สถิตรักษาสยามรัฐสีมา สถิตรักษาแผ่นดินเมืองพิษณุโลกท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วก็องค์เทพารักษ์ซึ่งเป็นอดีตมหาราชผู้ประสูติและก็ครองพิษณุโลกราชธานี และก็แทนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่พิธีได้เชิญองค์เทพารักษ์เป็นเทวรูปไม้ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้เสด็จพระดำเนินสังเวยเทพารักษ์ในการเสด็จพระดำเนินเททองหล่อพระพุทธชินราชในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ล้นเกล้ารัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า
ว่าด้านนี้เขา ห้ามเข้าไป
เมื่อเสด็จพระดำเนิน
วันนี้จะมีการ
ทรงถวายการสมโภช
ทำพิธีในบริเวณ พระอุโบสถ
พระพุทธชินราชหลังจากประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็น
ของวัดพระพุทธชินราชนะครับ เราก็ได้แต่กราบสักการะอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ
ราชประเพณีของพระมหากษัตริย์ในแต่โบราณเมื่อบรมราชาภิเษกแล้ว
อันนี้จะเป็นพวก ต่างๆนะครับ
จะมีราชประเพณีในการเสด็จถวาย สักการะและสมโภชพระพุทธชินราชก็เนื่องจากปฐมนามพระพุทธชินราชนั้น เป็นพระคุณนามแรกที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสเรียกพระองค์เอง หลังจากทรงตรัสรู้
มี
เสวยวิมุตติสุขได้เจ็ดสัปดาห์เสด็จไปในเจ็ดที่เจ็ดแห่งหรือเรียกว่าสัตตมหาสถาน
พิธีต่างๆ
แล้วจึงระลึกนึกถึงผู้รับคำสอน จากนั้นพระพรหมก็ได้อาราธนาให้ไปประกาศคำสอน เมื่อทรงเสด็จไปประกาศคำสอนก็ได้พบกับอุปกะแล้วอุปกะก็ได้ ตรัสได้ถามนามพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอนันตชินหรือชินราชแปลว่า พระผู้ชนะในหมู่มารก็คือชนะด้วยธรรมานุภาพ ดังนั้นพระคุณนามพระพุทธชินราชจึงเป็นพระนามแรกนะที่
เราก็ได้แต่ พุทธศาสนิกชนก็ได้กราบไหว้อยู่บริเวณด้านนอกนะครับเพราะว่า
ได้ ทรงตรัสเรียกพระองค์เองพระมหากษัตริย์เมื่อบรมราชาภิเษกจึงมีราชประเพณีจะเสด็จมาถวายการนมัสการสมโภช ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พระองค์ ดังนั้นเทพารักษ์นี้แทนองค์ กษัตริย์และแทนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนที่จะมีพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรองค์แรกของประเทศไทยก็คือในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ถือองค์เทพารักษ์องค์นี้นะครับซึ่งได้ขึ้นทะเบียนไว้เป็นโบราณวัตถุ ตอนนี้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธชินราชนะครับกรมศิลปากร
เราก็ได้มากราบ เป็ดถ่ายรูปนิ่งให้ผมหน่อย
ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจึงได้ประสานกับ
อ่ะถ่ายรูปนิ่งให้หน่อยดิ
พิพิ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราชแล้วขออัญเชิญองค์เทพารักษ์มาสถิตในโรงพิธีนับตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ได้เชิญขึ้นบริเวณศาลเพียงตาซึ่งตั้งบัตรพระเกศบัตรพีแล้วก็บัตรเจ้ากรุงพารีนะ
ตอนนี้เราก็ได้มากราบนมัสการ องค์สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ
พระภูมิเจ้าที่แล้วก็มีเทวรูป จำลองขององค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งขนาด สิบห้านิ้วต้นแบบที่ปั้นขนาดเก้านิ้วขนาดเจ็ดนิ้วและก็ขนาดของคอ
เดี๋ยวแป๊บพี่ตั๊ก เดี๋ยวก็ถ่ายคู่ให้
ได้เชิญเทวรูปท้าว
ฮะ
เดี๋ยวก็ถ่ายคู่ให้แป๊บนึง
จตุโลกบาล
อะไรนะ
ทั้งสี่ที่รักษาโลกไว้ทั้ง
ทำไมนะ
ถ่ายรูปให้เรา
สี่ทิศ
พี่ตั๊ก
ซึ่งมีคติความเชื่อทั้ง
ให้ใครถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
พุทธศาสนาฝ่ายหินยานและ